ต่อกันใน EP ที่ 3 นะคะ EP ที่ 3 เขาบอกว่า Student Loan นะวิกฤตหนี้การเงินนะที่ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานี่ก็กยศเอง ในสหรัฐนะคะก็มีโครงการที่ให้นักศึกษาเนี่ยกู้ยืมเงินเพื่อเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเช่นกันนะคะแรกเริ่มเดิมทีแล้วก็นโยบายนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อหวังที่จะสร้างบุคคลด้านวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้นมากขึ้นนะแต่ต่อมาก็กลายเป็นขยับขยายเป็นทุกๆสายวิชาชีพ แล้วก็สำหรับทุกชนชั้นด้วยนะคะด้วยสมมติฐานที่เขาบอกว่าหากทุกคนได้รับการศึกษาที่ดีก็จะช่วยให้สังคมดีขึ้นมีอาชญากรรมน้อยลงมีอาชญากรน้อยลงด้วยนะคะเจ็บป่วยน้อยลงพึ่งพาสวัสดิการของรัฐก็น้อยลงนะคะแน่นอนว่าผู้ที่ควรจะได้รับประโยชน์จากการกู้ยืมเงินนี้นะควรจะเป็นนักศึกษาที่มาจากครอบครัวที่รายได้น้อยไม่สามารถส่งตัวเองเรียนได้นะคะแม้ว่าพวกเขาจะได้รับการศึกษาจริงแต่หนี้กยศหลังจากจบมหาวิทยาลัยนั้นก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่กลายเป็นภาระของชีวิตไปนะคะปัจจุบันมูลค่าหนี้กยศในสหรัฐนี่ก็สูงขึ้นนะคะกว่า 1.7 ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะและยังมีมากกว่า 45 ล้านคนด้วยที่ได้รับใบแจ้งหนี้ทุกๆเดือน นะคะหนี้ก้อนใหญ่ก้อนนี้ก็กลายเป็นขนาดมูลค่าของมันก็สูงกว่ามูลค่า เงินกู้ซื้อรถซะอีกนะคะกับหนี้บัตรเครดิต มากกว่าเสียด้วยนะคะ นักศึกษาหลายคนนี้ ก็จบมาไม่ได้ทำงานที่มีรายได้สูงมากนักนะคะจากการสำรวจก็พบว่ากลุ่มที่มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้สูงก็คือกลุ่มที่กู้เงินน้อยนั่นเองนะเรียนในสาขาที่ค่าเทอมไม่แพงเพราะสุดท้ายพวกเขา ไม่ได้ทำงานที่ ได้เงินเยอะในขณะที่กลุ่มกู้เงินเยอะนะคะเรียนในสาขาที่ค่าเทอมแพงก็มักจะได้งานดีๆนะคะอย่างเป็นแพทย์เป็นทนายหรือว่าเป็นอาจารย์นะคะกลายเป็นว่าหลังจากเรียนจบ นะเมื่อไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดหนี้นั้นก็กลายเป็นทบดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ และสุดท้าย ก็ส่งผลกับ credit score นะคะรวมถึงสวัสดิการของรัฐด้วยที่อาจจะถูกริบไปนะถามว่าถ้าหากว่าเราเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยต้องเป็นหนี้ขนาดนี้เลยเหรอสู้เรียนมัธยมจบแล้วก็ออกไปทำงานไม่ดีกว่าเหรอแรกเริ่มก็เหมือนว่าจะดีเพราะว่าไม่มีหนี้แถมยังมีรายได้นะแต่ในสังคมที่ยังต้องนับหน้าถือตาคนมีใบปริญญาอยู่นะอย่างในยุคเนี่ยแหละนะก็ระดับเงินเดือนของคนที่จบมหาลัยเขาก็ต้องย่อมดีกว่าคนที่จบม.6 นะอยู่ดี นะคะยิ่งในสภาวะที่มีวิกฤตเศรษฐกิจด้วยแล้วนะคนที่ไม่ได้จบมหาลัยนั้นก็ยิ่งหางานดีๆได้ยากไปกันอีก นะคะในปัจจุบันก็เริ่มมีการแก้ปัญหาหนี้โดยการนำเสนอทางออกใหม่ๆแล้วก็เลือกแบ่งจ่ายชำระเงินเดือนของตัวเองเนี่ยให้จ่ายน้อยลง นอกจากนี้แล้วก็ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็ได้มีการวางแผนที่จะให้การศึกษาระดับวิทยาลัยนั้นด้วยนะคะฟรีนะคะซึ่งคาดว่าจะสามารถคืนทุนได้จากการเรียกเก็บภาษีของคนรวยเนี่ยมากขึ้นและจะมีการงดเว้นการเก็บหนี้บางส่วนอีกด้วย ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป